สวัสดีครับวันนี้เราจะมา unbox รีวิวเจ้าตัว Marshall Tufton นะครับ ซึ่งได้มาแกะเปิดกล่อง ดูในกล่อง Marshall Tufton คู่มือ ดูลำโพง ตัวนี้มีแบตในตัวไว้พี่ปุ๋ย วันนี้ก็จะมีแบตในตัวด้วยนะครับ ตัน จะมาแนะนำนี่ กระเป๋าใส่ Marshall Tufton ท่านใดสนใจกระเป๋าก็สอบถามได้นะครับแต่ลำโพงไม่ได้ขายนะครับ ซื้อมา เอาไว้ให้พี่น้องดูรีวิวดู ว่าใส่แล้วพอดีป้า ใส่ได้พอดีเลยครับ รับน้ำหนักได้เยอะครับ ไม่ต้องกลัวขาด ผ้าหนาแล้วก็เย็บแบบแน่นหนา แล้วก็มีสายสะพายข้างให้ด้วยครับ แล้วก็จะมีใส่สายต่างๆช่องใส่ อุปกรณ์ได้เยอะครับ สายสะพายข้าง นี่แบบผ้า แบบผ้า แล้วก็จะมีแบบ หนัง สีน้ำตาลแล้วก็ สีดำ มีสองสีครับหนัง เปิดข้างในให้ดู นี่ ข้างในบุหนา ข้างในบุหนาการกระแทกอย่างดีครับ ไม่ต้องกลัวลำโพงถลอกเป็นรอยไม่ต้องกลัวแล้วครับ ใส่เข้าไปปลอดภัย หนังตัวนี้จะหนานะครับเป็นหนัง พี วี ซี ใช้เกรดดีที่สุดหนา ไม่ต้องกลัวถลอกเป็นรอยครับ ไม่เป็นรอยไม่ถลอก รับน้ำหนักได้เยอะครับ มีสายสะพายข้างให้ มีสายสะพายข้างให้ สายสะพายข้างให้ครับ จะมีสองสีนะครับแบบหนังสีน้ำตาลกับสีดำล้วนครับ แล้วก็มีแบบ ผ้า สอบถามเข้ามาได้ครับ ท่านใดสนใจกระเป๋าสอบถามเข้ามาได้ครับ ไปแล้วครับกับรีวิวนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมีอะไรมา แนะนำเสนอต่อครับบ๊ายบาย